โอเคครับ สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์โดนะครับ จากช่อง Doe OverAll นะครับ วันนี้มากับคลิปสอนกีตาร์คลิปใหม่ของผมอีกแล้วนะครับนะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการสอนเกี่ยวกับการเล่นคอร์ด อ่าการเล่นคอร์ดในแง่มุมไหนกันบ้างนะครับ มีหลายคนรวมถึงลูกศิษย์ผมรวมถึงหลายคนที่ทักเข้ามาบอกว่า อาจารย์ครับจะ เล่นคอร์ดได้อย่างไร จะเดาคอร์ดได้อย่างไร โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดหนังสือเพลงดู ไม่ต้องเปิดเว็บคอร์ดเพลงดูต่างๆดูเนี่ยนะครับ ผมเห็นหลายคนทำได้ไม่ต้องดูคอร์ดเลยครับ เราจะทำยังไงกันได้บ้างนะฮะวันนี้ผมก็จะมา ไขความกระจ่างให้เข้าใจกันมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เรื่องการเดาคอร์ดเพลงเนี่ยนะครับ ผมเคยทำแล้วในคลิปเก่านะครับ ลองไปเปิดหาดูว่าเราจะเล่นคอร์ดมันได้ยังไงโดยที่เราไม่ต้องหนังสือพึ่งหนังสือเพลงนะครับ ซึ่งจริงๆผมพูดไปแล้วถึงหลักทฤษฎีเลยนะครับว่า โอ้ว่าในเพลงเพลงนั้นเนี่ยมันจะต้องรู้อะไรบ้างที่เราจะถึงจะเดาคอร์ดได้ โอเค เรามาดูอย่างแรกกันก่อน ผมทบทวนนิดนึงนะครับ อย่างที่คุณจะต้องรู้ว่าเออ เราจะเดาคอร์ดในเพลงเพลงนั้นได้เราจะต้องทำยังไงนะฮะ อย่างที่ผมบอกก็คือคุณจะต้องรู้ว่า เพลงเพลงนั้นอยู่ในคีย์อะไร อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับ ก็คือโดยส่วนมากแล้วคอร์ดที่ขึ้นต้น จะเป็นชื่อของคอร์ด ไอ้ชื่อของคีย์นั้นๆนะฮะ อย่างเช่น ขึ้นด้วยเพลงที่ขึ้นด้วยคอร์ด C โดยส่วนมากประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคีย์ C นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างก่อน แต่ว่าเรื่องลึกเนี่ยคุณไปดูในคลิปเก่าก่อนนะ เพราะว่ามันจะอธิบายกันเยอะนะครับ ทีเนี้ยปุ๊บโหคุณรู้ว่า คุณรู้ว่ามันขึ้นใน คอร์ด C จะอยู่ในคีย์ C เส้นข้อที่สอง คุณก็จะต้อง รู้ว่าในคีย์ C นั้นประกอบด้วยคอร์ดอะไรบ้าง นึกออกไหมครับ ทีนี้ผมก็จะตั้งขึ้นตารางขึ้นมาเลยคีย์ C มีคอร์ดอะไรบ้างนะครับ ก็ C D minor E minor F G A minor และสุดท้ายก็เป็น B dim วนกลับมา C นะครับจะเห็นว่าในหนึ่งคีย์ จะมีเจ็ดคอร์ดก็คือ นะครับที่ผมขึ้นไปแล้วตามไล่ตามไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ ก็จะมี C D minor E minor F G A minor แล้วก็ B dim นะครับ ทีนี้เราจะตีกรอบมันให้แคบลงนะครับ สมมุติว่าเพลงมันอยู่ในคีย์ C แล้ว เราจะรู้ว่าเอ้ยคอร์ดในคีย์ C มีคอร์ดอะไรบ้าง ทีนี้มันมีอยู่ เจ็ด คอร์ดใช่ไหมผมจะตัดคอร์ดที่ เจ็ด ออกไป คือคอร์ด B dim เนี่ย เราจะไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้ว ไม่หมายถึงว่าในเพลงทั่วไปเราจะไม่ค่อยได้เจอเอ่อคอร์ด B dim กันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ หก คอร์ดที่เราจะต้องรู้ก็คือท่องจำมันก็คือ C D minor E minor F G A minor พอละแค่นี้นะครับ พอละเรารู้แค่นี้พอนะครับ เราสมมุติว่าเราจะเดาคอร์ดในคีย์ C เนี่ยแหละนะครับ เราก็จะต้องรู้ว่ามันมี หก คอร์ดนี่แหละนะครับ ต่อไปปุ๊บพอคุณรู้ว่าเพลงเหล่านี้มีอยู่ในคีย์ C แล้วก็ในคีย์ C มีคอร์ดอะไรบ้างแล้วนะครับ คุณจะต้องหัดฝึกฟังเสียง ซึ่งมันเป็นสาระสำคัญของคลิปนี้แหละนะครับ ที่ผมบอกว่าทำไมมันฟังแล้วมันฟังกันไม่ออกนะครับ เราต้องฝึกฝนกันนิดนึงแหละครับ ว่าเราจะฝึกเออฟังเสียงเนี่ยหูเราก็ต้องฝึกการฝึกฟังเหมือนกันเนี่ยนะครับ เราก็จะมาฝึกฟังเสียงอย่างเช่นคอร์ด C เงี้ยเนี่ยนะครับคอร์ด C นะครับ เสียงเป็นอย่างนี้คอร์ด D minor เสียงเป็นอย่างนี้คอร์ด E minor เสียงเป็นอย่างนี้คอร์ด F คอร์ด G คอร์ด A minor เนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าคุณเห็นในตารางที่ผมขึ้นให้ ผมที่ผมเอ่อดอกจันสีแดงไว้ หมายถึงว่ามันจะเป็นคอร์ด major คือคอร์ด C เห็นไหมครับ และในที่ดอกจันอีกก็จะเป็น F แล้วก็จะเป็น G เห็นไหมครับ คือคอร์ดที่ หนึ่ง คอร์ดที่ สี่ คอร์ดที่ ห้า C F G จะเป็นคอร์ด major คอร์ด major เสียงมันจะเป็นยังไง ฟังแบบ bright ๆหน่อย F G ใช่ไหมครับ ทีนี้ที่เหลือครับ คอร์ดที่ สอง คอร์ดที่ สาม คอร์ดที่ หก ก็จะเป็น D minor คอร์ดที่ สอง คอร์ดที่ สาม E minor แล้วก็คอร์ดที่ หก A minor อันนี้คือคอร์ด minor ครับ คอร์ด minor เนี่ยนะครับ เสียงมันก็จะตรงกันข้ามกับ major เห็นไหมฟังดูดี minor เสียงมันจะหม่นๆหน่อย เศร้าๆ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณฟังแยกความเป็น major minor ออกได้ในของคอร์ดเนี่ยนะครับ คุณก็จะรู้สึกว่ากรอบมันแคบลง คุณจะเดาได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหัดเล่นคอร์ด และฟังเสียงมันไปด้วยให้ได้นะครับ ฟังมันไปบ่อยๆ ฝึกฟังวนไปบ่อยๆในคีย์ C เนี่ยนะครับนึกออกไหมครับ อันนี้คือคุณจะต้องหัดฟังเสียงคอร์ดในคีย์นั้นให้ได้ แล้วก็เล่นไปแล้วก็ฟังเสียง แล้วก็แยกความเป็น major minor ให้ออก C F G เป็น major และก็ D minor E minor กับ A minor เป็นคอร์ด minor นะครับเนี่ยแหละครับ คุณจะต้องรู้ตรงนี้ให้ได้ก่อน ฟังแยกออก major minor ให้ได้ พอคุณทำได้เสร็จแล้วล่ะนะครับ ท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมาให้คุณฝึก ให้คุณฝึกฟังเสียงคอร์ดเลยนะครับนะครับ ซึ่งผมจะปิดคอร์ดเอาไว้นะฮะ แล้วก็ ให้คุณลองเดา มีกีตาร์อยู่กับตัวก็ดีดตามเลยก็ได้ หรือถ้าไม่มีก็หัดฟังเสียงอย่างเดียวแล้วเดาเอา แล้วเดี๋ยวผมเฉลยในคลิปนี้เลยว่าในแต่ละคอร์ดมันเป็น คอร์ดอะไรบ้าง แล้วคุณลองฟังฝึกบ่อยๆก่อน ฝึกกับคลิปเนี่ยผมเนี่ยคุณก็จะ มีความชำนาญมากขึ้นนะครับ โอเค ลองดูแบบแรกก่อนเลยนะครับ แบบที่หนึ่งผมก็จะมาเล่นเริ่มที่คอร์ด C ก่อน นะครับ คอร์ดตั้งต้นในคีย์ก็คือคอร์ด C อ่า ทีนี้ผมก็จะปิดภาพไว้นะครับ ว่าคอร์ดจากจากคอร์ด C คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ดอะไร C แล้วเป็นคอร์ดอะไร เห็นไหมครับ เมื่อกี้จาก C แล้วไปคอร์ดอะไรคอร์ดนี้ นะครับ อีกรอบหนึ่ง C อ่าคอร์ดนี้คือคอร์ดอะไร เฉลยคือคอร์ด F เห็นไหมครับ นี่คือคอร์ด F นะครับ เห็นไหมครับ เอาใหม่เรามาฝึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ C แบบฝึกหัดที่สองไป ไปคอร์ดอะไร อ่าลองเดาดูสิคอร์ดนี้คอร์ดอะไร เฉลยคือคอร์ด G เห็นไหมครับอ่า นะครับ ต่อไปอ่าลองดูแบบฝึกหัดที่สาม ตั้งที่คอร์ด C เหมือนเดิม ดูซิคอร์ดนี้คือคอร์ดอะไรนะครับ คอร์ดต่อไป เฮ้ยอันนี้คือคอร์ดอะไรล่ะ อ่าลองฟังดู นะครับ มีอยู่หกคอร์ดนั่นแหละเดาอยู่ อ่าลองหาดูนะครับอ่าเฉลยแล้วคือคอร์ด A minor เห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับ คุณจะต้องหัดฟังอย่างนี้ต่อไปแบบฝึกหัดต่อไปผมตั้งคอร์ดเหมือนเดิม ฟังดีๆนะคอร์ดต่อไปคือคอร์ดอะไรลองฟัง ลองดูฟังนี่คือคอร์ดอะไร ฮะฟังมันเหมือนมันเป็น minor ป่ะนะครับ มันหม่นๆใช่ไหมอันนี้เฉลยไปแล้วด้วยอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าคอร์ดอะไร minor มีกี่คอร์ดลองหาดูอ่าลองดูครับ เฉลยคือคอร์ด E minor เห็นไหมครับ นะฮะ นะครับ ลองดูอีกหน่อยนึงอ่ะ ตั้ง ตั้งที่คอร์ด C เห็นไหมครับ คอร์ดต่อไปเนี่ยที่ผมเล่นอยู่คอร์ดที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือคอร์ดอะไรฟังดีๆนะฮะ มันจะหม่นๆใช่ไหมมันเป็น minor อ่าลองหาดู และนี่ก็คือคอร์ด D minor เห็นไหมครับ โอ้โห เนี่ยนะครับ คุณหัดทำอย่างเงี้ยครับ ตั้งคอร์ดต่อไปแล้วก็ลองหาฟังเสียงคอร์ดที่มันจะไปจาก C ไป D minor C ไป E minor C ไป F C ไป G C ไป A minor ก็ได้ครับ ลองฝึกอย่างเงี้ยดูนะครับ มันจะสลับไปสลับมาอยู่ใน หก คอร์ดเนี่ยแหละครับนะฮะ ถ้าคุณฝึกบ่อยๆ หูคุณจะได้ยินและชินไปเองครับ โดยที่คุณจะเเดาได้แบบแม่นยำมากขึ้นนะฮะ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ